ไปไปเบิ่งอันนั้นเพิ่นอยู่อะ
อะไรคะ
ไปเบิ่งอยู่อะบ่อหอยเพิ่น
ไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยว
ไปพาไป
จ้ะ
พูนบ่อหอยจูบย่ายใจ
บ่อใดคะ ฝั่งนู้นบ่
เออ
อันนี้
อันนี้เพิ่นเพิ่นเอาปลาซิวมามาเลี้ยงมึงลอง
โอ้มันมีมันมีตัวใหญ่นำปลาหมอ
ทดลอง
ลองเบิดซุแนวติ
เออเกษตรผสมผสาน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาต่อกันที่นาของแม่ใจนะคะ ซึ่งติดกันกับแม่วาดเลยนะคะ เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ เดี๋ยวเราให้แม่วาดพามาชมนะคะ ทุกคน ไปชมกันเลยจ้า นี่นะคะ ในแพสีเขียวนะคะ หรือว่าแพสีฟ้านะ เขาเลี้ยงเป็นหอยขมนะคะ หรือหอยจูบนะ
มีน้ำดีแท้บ่
ส่วนในนานะคะ แม่เขาเลี้ยงเป็นปลานิลนะคะ พร้อมจำหน่ายแล้ว
ลึกอยู่บ่จ้ะนี่
บ่มีพอ
นี่บ่
ลึกไหม
บางเพียงนี่ล่ะ
อืม
เพียงบ่ถึงเอว
เป็นไร่นาแม่นบ่ เป็นไร่นาแม่นบ่
ทางนี้ให้หน้าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นจุลงไป
โอ้
อันนี้ต้นหยังนี่
ให้มันมันมองนี่เป็นระดับน้ำถึงแค่กับสา
สตอบ่
ผักขา
ผักขาผักอิหยังเพิ่นแหน่ดอกลูกชายเพิ่นฝากมาให้หลายอย่างอยู่เด้
แม่นบ่
ผักขา ผักขา
เขาปลูกแล้วเดี๋ยวนี้หอมเลย <laughs> ไปเหยียบเลย
เอาบ่ยามยามแล้งมาก็ตกตักขึ้นมานี่บ่ได้ซื้อยาก
ร่วงกุ้งด้วย อืม
อุ๊ย อันนี้เขาเอิ้นหยังคะ
ไหน
ไหน
อันนี้เขาเลี้ยงเลี้ยงกุ้งกุ้งฝอยทดลองเลี้ยงเบิ่ง
อันนี้เขาเรียก
กุ้งฝอย
คล้ายๆซุ่มดักปลา
เออ
เขาเอิ้นอีเลาะคือกันบ่นี่ แต่ว่าเป็นคนละแบบแม่นบ่
ซีเมนต์ซีเมนต์กุ้ง
อืมหมามา
อืม
ยโสหมามาน่ะ
อืมเอออันนี้เขาเลี้ยงทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยอยู่ในสาเพิ่นก็มีปลาเพิ่นก็ปล่อยปลา
โอ้ ใส่ปั๊ม
อืม
แต่รวมกับนี่ล่ะปลานี่ปลาตะเพียนเท่านี้ละคือกันปลาสลิดคือกันล่ะนั่นนี่
ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์
ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์สูบน้ำมา
อืม
ไม่ใช่
นี่กำลังจะเกลือ
ขออนุญาตถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ
นี่
อันนี้ต้นหยังคะนี่
ติ้ว
เอาผักติ้ว
เขาเขาปลูกก่อนบ่ทันได้งามดอกเพราะว่ามันมันหนาฝนมันดินมันยังอันนั้นอยู่อันนี้เพิ่นว่าผักหวาน
ผักหวานปลาแม่นบ่
อืมหวานหวานหยังบุล่ะ
หวานปลา กินยอด
หวานบอกปู
อันนี้ก็มีปูคือกัน
แอนไก่ไปปูหอยเชอรี่สีทอง
อืม แม่เพิ่นหว่านอาหาร
เอา เอาหยังเป็นเหยื่อแม่ อืม
อืม บ่อปู ถ่ายรูปมานำกันเลยเด้อ ปูจักโตเนาะ
ปูปูนี่บ่อนี่เพิ่นลงเท่าใดดอกบ่ฮู้
อืม อันนี้คือบ่อหอย
หอยเชอรี่สีทอง
อ๋อ เพิ่นเริ่มขายแล้วบ่จ๊ะ
เพิ่นขายไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ขาย เพิ่นสองสามเทื่อแล้วบ่
ปลาหยังนี่ หางนกยูง
หางนกยูง
อ๋อ
ไว้กินอันอันลูกยูง
เลี้ยง
เพิ่นว่าในทายน้ำ น้ำ ไป ยังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นจริงๆจังๆเพราะมันขาดอุปกรณ์อยู่ ซึ่งมันยากเวียก
อืม ค่อยๆ ค่อยๆ ไปเรื่อยๆป๊าดเถอะ
ก็เลยไปเฮ็ดเฮ็ดแต่บ่อบ่อพะยางอยู่บ้านสองบ่อกับบ่อ เอาโอ่งแดงเฮานั่นล่ะโอ่งเฮามาตัดเครื่อง
อ่า
<laughs> เอาลงเลี้ยง อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นอยู่นี่
มันขายโลเท่าไหร่คะนี่
เพิ่นมาขายมื้อนั้นเท่าใดเนาะช่วงแรกกัน ไอ้หมูเพิ่นซื้อสามร้อยบาทรอบรุ่นนั้น สองร้อยบาทรอบนี้เท่าใดบุ
อืม
มันมันเริ่มหลายนะ
เจอไข่เลย มีไข่ด้วย
อืมไข่ด้วยนะ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น อันนั้นก็บ่อแหนแดง โน่นแหนแดง
เฮ็ดหลายดีเนาะ
ลงอยู่บ่เขามาเอาไง
ซุ่ม
โอ้ย
ออกไปนำซุ่ม
ตัวใหญ่ อันนี้แหนแดง
อืม
มันต้องคลุมผ้าด้วยป่ะ
ฮะ
ต้องคลุมผ้าคลุมแดดให้
เออบังแดดคันคันบ่บ่บังแล้วนี่มันมันแดงมันแห้งมันตายนะมันแดง
อืม
มันสิบ่เขียว โอ้ตารางแล้ว ผมแต่แหนแดงไปทางนี่ทางเตียงเลยแหนแดง
เป็น บ่กัดมันวะเนี่ย
แต่ก็เลี้ยงไว้เอาให้ปลานี่ล่ะให้ปลากินให้
ไปแน่ลูกไปแน่ลูก ไป ไปเร็ว
หอยเพิ่นกิน ไปไป
ตัวใหญ่ <laughs>
เริ่มสิเพาะใหม่
อืม เริ่มแตกก่อ เริ่มแตก
อืม
โอ้ ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าเลย ข้างหลังมีผักสวนครัว
อืม
เลี้ยงอีหยังอยู่จ้ะ เลี้ยงอีหยัง
ขอกล้วยพ่อใหญ่ขอกล้วยเพิ่น
งัวบ่ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
ขอกล้วย
<laughs> อันนี้ก็แม่นบ่นี่
อันนี้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงหยังเลี้ยงหยังพ่อใหญ่นี่
แหนพุ่งสะโด แหนพวก หอยน้อยหอย
อืมเอาให้หอยกิน
นั่นเกาะ
อ๋อ
มันเกาะ
ไอเขาเรียกอะไรนะ หางกระรอก สาหร่ายหางกระรอกใช่ไหม หรือคนละอัน
พุ่งสะโด
ปูซิโดบ่
โอ้ พื้นที่คุ้มค่าจริง
เออ
อ๋อ อนุบาล
เออรออนุบาล
เพิ่นเริ่มลงแล้วมันวะค่ะเนี่ย เป็นโตแล้วมันวะ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เริ่ม บ่แล้ว
อืม เอาอะไรให้กินน่ะ
ไม่มันเกาะมันเกี่ยวหัวอาหารน่ะแต่มันช่วงไหนกินบ่ได้หรอกเพราะว่ามันตัวน้อย
พวกกินผัก ผักอันเล็กน้อยผักสลายพวกหยังนั่นแหละ
อืม
พวกพุ่งกระโดด
อันนี้เขาลง
เพิ่นก็หาตามธรรมชาติ
เนี่ยมันแล้วก็ไป
งาน
พุ่งกระโดดมากกันแยกไปที่บ่อพุ่นไอ้บ่อพุ่นออก สองมือมันมันผมมือไหนมันไปก็ได้เพราะมันน้ำมัน เขียว
ไข่
โอ้
ยามันก็งามงาม
อันนี้อยู่ใต้เถียง รอบๆก็จะเป็นผักสวนครัว แล้วก็นา
ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ากล้องมันส่ายไปส่ายมาเนาะ เพราะว่าเย็นมากแล้วนะคะ ต้องทำเวลาด้วยนะ พื้นที่เยอะมากนะคะ ทุกคนใช้สอยได้คุ้มค่าสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูน้องควายกันนะคะ
แม่นบรรยากาศดีดี ไม่กัดนะลูก ตัวเบลเลอร์เลย นี่ฝั่งนี้ก็มีอีก
แหน แหนนี่มันอยู่ในร่มอยู่นี่มัน ออกใหม่เขียวสดดี
อืม มันชอบอยู่ในร่มเหรอจ๊ะ แต่ว่าแน่นมากเลย
โดน โดนแดดนิดนึงโดนลมมันก็ เมื่อนั้นมัน แดดมันจัดมากมันก็ไม่มีครับ
นี่นะคะ ก็มีน้องควายอยู่สองตัวนะจ๊ะ และด้านข้างกันก็มีต้นชะอมนะคะ หรือผักขาเนาะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูที่บ่อหอยอีกนะคะ ก็มีการปลูกผักไว้รอบๆด้วยนะคะ นี่เป็นรอบบ่อหอยนะ ผักนานาชนิดเลยนะคะ ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆนะคะ
ไอ้มันบ่มีผู้อยากได้บ่เนาะบ่มีผู้อยากซื้อไป ปลาหางนกยูงนี่หลายตัวหลายลูกมันเนาะ มันมาแพร่
ไหนคะ
ม่วนแม่คัดนี่มืออื่นสิได้คัดหลายอยู่นี่ นี่บ่คัดไว้ เห็นบ่ นี่ นี่ม่วนแม่คัด คัดแล้วก็มาลงนี้
อืมแยกไว้นี่เลย
ป่านยามเฮาก็เก็บขาย นี่เห็นบ่ม่วนคัดมาไว้เห็นบ่
จ้ะ
อืมอืม
โตประมาณนี้บ่เริ่มขายได้ หรือมันจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อยู่ ขายทุกเดือน
แม่ปล่อยน้ำแนวใด
ดูดออกแล้ว
ดูดออก
สายยางดูดออกมามันก็ลงให้หน้าพุ่น
อืม ดน
นี่เดี๋ยวทอมัน
จ้ะ ดนอยู่บ่
ก็
จักมื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์
อาทิตย์
เออ อาทิตย์หนึ่ง
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง
อืม
โอ้ มีปลา
นี่บ่เห็นบ่ มันก็สิได้คัดออกเด้อ
เริ่มใหญ่
อืม เห็นบ่ไข่มันเห็นบ่ไข่มันเต็มอยู่
อืม อืม
ไข่มันจะเห็นแล้วบ่
จ้ะ เห็นเห็นมันเกาะอยู่ตามนั้น
เออ ไข่มันเห็นบ่ มันเนี่ย ไข่มัน มื้ออื่นสิได้คัดหอยก็ยังว่าเอา
ไข่นี่ก็แยกไป อนุบาลต่างหากบ่
เออ เอาไปเพาะอยู่ใต้เถียง ไข่มันบ้านนี้ม่วนม่วนนี่บ่เอาไปก็มันก็ขูลงขูลงมันก็ใหญ่เห็นบ่พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่น
อ่า อืม อู้ หลาย
ตัวหลายไข่มันหลายพุ่นน่ะมันไข่อีกแล้วพุ่น
อืม
บ่เอาไปดอกให้มันบ่ลงนี่คือม่วนนี่ล่ะ
อืม
ตัวใดใหญ่ก็เก็บออกไปไว้
ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าคักเลย พู้นฮอดพู้นใต้เถียง
อืม เริ่มเริ่มเริ่มแรกเพิ่นไปได้อัน สนิมมาแต่ห้วยเฮาหั่นตัว
อืม
หึ
พ่อใหญ่เอามา
เออ
สนิม
ตัวนี้มันคือหยัง
ทองสนิม
นั่นจับให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่า
อันที่อันเปลือกมันอัน
นั่นเห็นบ่น่ะ นั่นนั่นนั่นสองตัวน่ะ
ออกสีอันสีคล้ำๆแต่ว่าเนื้อมันทองนะ
นั่นแหละ
อ่าอ๋อ
คือทองสมีทองสนิมกับทองทองแท้อัน
เขาเรียกทอง
ว่า
สินะ
จับให้เราเบิ่งแหน่น่ะเกาะอยู่สองหน่วยสนิมเด้น่ะ มันเหลือมันก็เป็นท้องเบิดนะ
เชอรี่สีทอง
เออ
อือหือ
มันเป็นท้องเบิดล่ะลูก
ทองเนี่ย
อ่ะเห็นบ่
นี่ทองสนิมเปลือกมัน
อ่า
เนี่ยสิ
อืม
ลูกมันก็นี่แหละนี่
อืม
แม่นเบิดนี่
อืม
ลูกมันเด้นี่
ทองแท้นั่นอันลูกคนสั่งมาให้
อืมยาคู่เพิ่นสั่งมาซื้อมา
พอพันแม่พันธุ์กันมาเพาะต่อไป
มาเพาะ ผสมกันไปเลย <laughs> พุ่นละไข่มันเห็นบ่ท้องท้องแท้เด้น่ะ
อืมไปนั่นเพิ่นไว้
ทองแท้
เออ
บ่อนู้นใช่ไหม บ่อกลาง
แม่น นี่ท้องแท้
ก็เลยออกเป็นทอง
ที่ไข่หลายๆนี่ท้องแท้เด้ล่ะ
แล้ว แล้วมัน จ้ะ
อืม
มันใหญ่ขึ้นมาคือกันบ่ ต่างแต่เปลือกบ่
มันก็คือกันเลย
มันก็คล้ายๆกันนี่ล่ะ
ก็มีเลี้ยงปลาไว้กินยุง
ปลานกยูงมันหลายโพดสิได้ตักออกอยู่
มันเขาเลี้ยงไว้ยุงมันหลาย
หลาย
โอ้ย หน่วยเบ้อเร่อเลย
อืมนี่แหละ เห็นบ่
แม่พันธุ์มัน
อืมแม่มันเห็นมันไข่
บ้านนี้ บ้านเจดอนแล้วก็เลี้ยง
เจ๊ดอน
ก็เลี้ยง
อืม
เลี้ยงหอยเชอรี่เขาเลี้ยงอีปูคือกัน
อีปู
อยู่ไส
เฮือนพ่อหนู
บ้านยายดอน
ข้างข้างเฮือนตาโสมรู้จักว่าตาโสม
ตาโสม
เออโสมใกล้เฮือนไอ้ใต้เฮือนไอ้เหย้านั่น
อืม
เออนั่นละมุมนั่นละนั่นแล้วก็เลี้ยง
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงอันหอยเชอรี่
อืม
เชอรี่ใส่ใส่บ่อผ้าใบใส่อันบ่อปูนละ
เคยเอามาเลี้ยง
ปูแล้วก็ลองเลี้ยง
เอามาเลี้ยงแล้ว <chuckles> ขี้คร้านถ่ายน้ำ มันอยู่บ้านเนาะ มันเป็นปลา ๆ มันเปลือง
อืม
ถ่ายน้ำบ่ไหว
ว่ามึงก็บ่อัน อันถ่ายตัวนี้ส่งไปให้ยาคูให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ลูกบ่
เออ อันนี้บักหอยเพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะ
อืมก็เอาโทรศัพท์จะมาติล่ะ
อันแม่ให้แม่ถ่ายแม่ก็จำบ่ได้เนาะ
อืม
บาดนี้
ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นาแม่ใจนะคะ เป็นเกษตรแบบผสมผสานนะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรติชมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แนะนำกันได้นะคะ พร้อมรับคำติชมนะคะ ก็ขออภัยถ้าคลิปบางส่วนที่สายไปสายมาหรือว่าเดินทำให้ทุกคนเวียนหัว อันนี้ก็ขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าเรามันเริ่มจะมืดแล้วนะคะ แสงเริ่มจะหมดแล้ว แล้วมาเย็นนะคะ ก็ขอบคุณทางแม่ใจ แฟนแม่ใจนะคะ แล้วก็แม่วาดนะคะ ที่พามาชมนะคะ แปลงนาณจุดจุดนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ